สวัสดีครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดอีกแล้วครับผม พาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกแล้ว มากับแม่บ้านครับมื้อนี้ เห็ดปวกกระดอกก็แล้วพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 9 ครับพี่น้อง 9 ตุลาคมครับ 68 มาแต่เช้าๆ เลยครับ
มาเอาสองดอกนี่
มาเอาอยู่ดงแถวนาเจ้าของนี่นะครับผม พุ้นไก่ก็ถ่ากินข้าวอยู่ครับ
นี่สองดอก
มันเอาข้าวไปเกือไก่เลย ออกมาพ้อเห็ดก่อนพี่น้อง นี่ดอกนึงพี่น้อง อุ้ย จุ่ม เอ้า ดอกนี้ก็แม่นบ่ ดอกกำลังงามเลยครับพี่น้อง นั่นครับ นั่นจุ่มหนึ่ง นี่ก็สองดอกครับ เอ้า นี่ดอกหนึ่ง ม่วนนี่ยังดอกงามครับพี่น้อง นี่ นี่ อุ้ย งามครับม่วนนี่ ดอกน้อยๆ นี่ครับ งัดเอาเลย โอ้โห ผมก็มีสมอง งัดทั้งงัดล่ะพี่น้องเอ้ย ดอกกำลังพอดีครับ ตะปอตะแปะเลย
ห้าดอก
หาเบิ่งหมู่เพิ่นอีกครับ เห็ดอันนี้ออกแนวใดหนอ ออกหมู่บ่ใหญ่ครับ หมู่เล็กๆ น้อยๆ ไปแนวใดดอก นี่ เบิ่งแหน่ นี่พี่น้อง ออกไปจั่งใดดอกครับ ออกเป็นโผงละดอกสองดอกไปสามดอกไปจั่งใด มา มา เอ้า อยู่พุ้นก็มีบ่ ฮะ แม่บ้านเห็นทางพุ้นครับ เอิ้นแม่บ้านมาเก็บ แม่บ้านเห็นทางพุ้น เอ้า มาละแม่ พี่น้องมาเก็บเห็ดซอยกันบาดนี้ อุ้ย แม่บ้านงัดอยู่พุ้น ใส่ ใส่ อุ้ย นี่เกือบเหยียบ เกือบเหยียบนี่ โอ้ย นี่ เบิ่งแหน่ โอ้ย นี่ เอิ้นบ่าวป๋อบ่ เอิ้นลูกชายมาบ่น้อ โอ้ย โอ้ย งัด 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 พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ ครับ โอ้ย เด็ดเลย อยู่มือ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย เห็ดปวก พี่น้อง เห็ดปวก
นี่ นี่ เอา
ใส่ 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 โอ้ย พี่ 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 เออ เอา เก็บก่อน เก็บก่อน
สองดอก
สองสามพุ้นได้อยู่ สองสามดอกพุ้นได้ นี่จุ่มหนึ่งครับ โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง สองดอกพุ้นไหม มันดอกเดียว โอ้ย ยุงกะกัด
เอา
นี่ จิ้มนี่นะ จิ้มนี่นะ มาเบิ่งพี่น้อง ยายเอามาตั้งแต่ดงเทิงว่าซั่น เต็มกะต่า เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ แต่มันน้อยมันหลายพี่น้อง แม่บ้านก็จักไปทางไหน แยกกันไปเลยครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกงามพี่น้อง จุ่มแนมเห็นครับ สามดอกนี่ครับ พี่น้องครับ ย่างมาบ่เห็นไหม เตะดอกเห็ดเลย คุณครับ ย่างมาพ้ออีกแล้วครับพี่น้อง แม่บ้านก็เอิ้นมาทางนี้ โอ้ย โอ้ย เด็กๆ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ เด็กๆ มาแล้ว ถอย ถอย ไป ไป เร็วๆๆ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ นี่ครับพี่น้อง ม่วนหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวเก็บเห็ดกันครับพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง ได้สองกะต่าครับ เอามาสองกะต่ากับแม่บ้าน ดอกงามอยู่ครับ ดอกสวยๆ เลยครับ มันกำลังออกพี่น้อง กำลังออกอีกครับ พ้อเมื่อวานนี่ก็เลยมาอีกครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับผม ร่ำๆ รวยๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่รับชมครับผม
ขอบคุณค่ะ